อ่ะสวัสดีครับร้าน B_racing นะครับ อยู่นนทบุรีซอยเรวดีหกสิบสามครับ ก็คันนี้รถลูกค้าเก็บสภาพมาอยู่แล้วนะครับไม่ได้ทำผมไม่ทำอะไรเลย ผมมีหน้าที่แค่เรื่องของเครื่องยนต์ที่ลูกค้าแจ้งมาคือ สตาร์ทติดยากอะไรอย่างนี้สตาร์ทติดยากอ่าแก้ไขให้หน่อยเออสตาร์ทแล้วกินแบตกินอะไรแบตชาร์จบ่อยมากอะไรประมาณนี้ครับก็ แก้ไขเรียบร้อยนะครับก็คือ สตาร์ทติดยากเนี่ยก็เหมือนเดิมครับลูกหลวมทั่วไปฟิตเครื่องใหม่ก็ดีขึ้นครับส่วนคาบูก็ ช่วยไฟฟ้าหมุนได้รอบก็ขออนุญาตเปลี่ยนแล้วก็เข็มเร่งก็ตั้งมาล็อกบนสุดไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรเหมือนกัน ไม่มีเหตุผลว่าลูกเดิมทำไมต้องใส่ขนาดนั้นนะครับประมาณนั้น คันนี้เป็นรถลูกเดิมรถลูกค้ามาดีอยู่แล้วนิ่มๆเลยส่วนเรื่องสตาร์ท สตาร์ทแล้วได อ่าแบตเต็มๆชาร์จแป๊บเดียวสตาร์ทแป๊บเดียวแบตหมดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ได้เกิดจาก อ่าระบบไฟหรืออะไรเสียครับมันเกิดจากไดสตาร์ทเสื่อมสภาพเอง อ้าวอ๋อเก็บไปแล้วเปลี่ยนไปแล้วไดสตาร์ทไดสตาร์ทเสีย ไดสตาร์ทเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ่านไดหรืออะไรมันขดลวดอะไรมันเสียอะไรเงี้ยครับเขาก็ ก็เลย กินไฟ ก็พอเปลี่ยนไดปั๊บก็ก็นิ่มเลยสตาร์ทนิ่มเลยประมาณนั้น นะครับก็สตาร์ทมือคันนี้ก็จะเป็นรถลูกเดิมไล่ข้างครับ ลูกเดิมไล่ข้างก็เรียบร้อยดีผมชอบแข้งลูกค้ามากเลยว่ะ เขาไปยิงทรายเหมือนทรายหยาบอะ ผิวมันแบบ ผิวมันเดิมๆดิดูขรุขระขรุขระดีแล้วดูมันเออแจ๋วแจ๋วแจ๋วแต่นี่ไม่ได้ล้างให้เขานะ เดี๋ยวให้เขาไปล้างเอง อ้าวฟังเสียงกันหน่อยก็โอเคนะ สตาร์ทติดง่ายดีอะไรดีครับก็ตามปกติ เนี่ยสตาร์ทง่ายๆนิ่มๆชอบชอบคันนี้เหมือนรถเขา สมบูรณ์มาอยู่แล้ว พอฟิตเครื่องปั๊บไล่ข้างปั๊บบิดคันเร่งเนี่ยรอบมาเลยดูคันเร่งนะ นะ งั้นงั้น งั้นนี่ลูกเดิมนะ เนี่ยลูกเดิม งั้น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  ไปไปขี่มาแล้ว ลื่นมากลื่นดี อาจจะลื่นเพราะว่าข้างหน้าเขาไม่ใส่ปั่นไม้ด้วยพอไม่ใส่ปั่นไม้เนี่ยรถมันจะลื่นขึ้นมาอีกหน่อยนึงครับ อ่าไม่ใส่ปั่นไม้รถรถรถลื่นมาอีกหน่อยนึงแต่ว่าแค่ว่าไม้จะไม่ขึ้น ตอนแรกผมก็นึกว่าลูกค้าเขาใส่ไม้ขาดผมก็มาดูเฮ้ยเขาไม่มีสายไม้ว่ะ เขาใส่เป็นปั่นไม้นี่ไปแต่ใส่เป็นบูทไปไม่ได้ใส่ปั่นไม้ครับ ก็โอเคครับสมบูรณ์ดีครับก็เรารถกลับบ้านได้อือฮึ ชอบอะชอบคันนี้ดูใหม่มากเลยแล้วก็เบาะก็ปาดมาเป็นสันดูดิ คือโอเคเลยเนี่ยครับ นิ่มๆ ท่อยังไม่ตันเลย คือแจ๋วเลยแหละ สีก็ยังโอเคอยู่ครับ มีนิดๆหน่อยๆที่มีตำหนิก็ เอ่อ เจ้าของรถเดี๋ยวเขาไปแก้ไขเอาเอง เพราะว่า คันนี้เขาทำมา น่าจะนานแล้วนะ น่าจะนานแล้วเห็นเจ้าของบอก ครับผมก็เท่านี้แหละครับ ก็ รถลูกเดิมมันก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ มันก็มีแต่ฟิตเครื่องไล่ข้างเนี่ยครับ มีแค่นั้นเอง สามสี่พัน แล้วแต่ว่าคุณจะทำอะไรเพิ่ม จะเปลี่ยนไดเปลี่ยนแบตเปลี่ยนปั๊มดูดหรืออะไรมากมายก็แล้วแต่ที่รถลูกค้าจะเสียหายครับ อ่าฮะ รายการซ่อมก็ประมาณนี้ครับ ค่าแรงก็เหมาอยู่แล้วทั้งคันพันหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับผม เท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม B_racing ให้ด้วย ช่วงนี้ลงคลิปน้อยหน่อย เพิ่งกลับมาจากการป่วยโควิดด้วย ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ